กรมปศุสัตว์ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีจัดหาแม่โคในโครงการโคบาลชายแดนใต้ไม่ตรงตามคุณคุณลักษณะเฉพาะของโครงการค่ะ นายสัตวแพทย์ประภาส พินโยชีพ รองอธิบดีกรมปศุสัตว์กล่าวว่ากรมปศุสัตว์จะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่ปรากฏข่าวว่าการจัดหาแม่โคในโครงการโคบาลชายแดนใต้ไม่ตรงกับที่กำหนดในคุณลักษณะเฉพาะของแม่โคในโครงการโดยมีลักษณะสู้ผอมเพื่อให้ทราบว่าการจัดหาพันธุ์สัตว์ในโครงการมีปัญหาอุปสรรคใดหรือมีข้อบกพร่องตรงไหนตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำหรับโครงการโคบาลชายแดนใต้กรมปศุสัตว์ดำเนินการร่วมกับสอบต.และกระทรวงมหาดไทยภายใต้โครงการเมืองปศุสัตว์ตามกรอบระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยยืมเงินจากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรกรอบวงเงิน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก ล้านบาทการดำเนินงานปัจจุบันตอนนี้อยู่ในระยะนำร่องค่ะ